สวัสดีค่ะ วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆอีกแล้วค่ะ ก็เลยจะมาตำถั่วแขกให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกกับน้ำตาลลงไปตำให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ วันนี้กินไม่เผ็ดค่ะ ใส่ไปแค่ 4-5 ลูกก็พอเนาะ เดี๋ยวแสบกระเพาะค่ะ <laughs> หลังจากที่พริกของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาถั่วแขกนะคะ ที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลย ตอนแรกก็กะว่าจะหักๆเอาค่ะ แต่ว่ากลัวมันไม่ทันใจเนาะ ก็เลยแบบว่าหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้เลย ปกตินะคะจะเป็นคนที่ไม่กินถั่ว จะกินถั่วแบบฝักยาวถั่วแขกอะไรก็ตามน้อยมาก แต่ว่าวันนี้นะคะบังเอิญว่าแม่ไปซื้อของค่ะ แกก็เลยซื้อมาฝาก ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรกิน ก็เลยเอามาตำกินนี่แหละ แต่เสียดายมากๆเลย ตำถั่วแบบนี้ต้องมีปูดอง แล้วก็กินกับไข่ต้ม อร่อยมากเลย ถั่วแขกมันจะรสชาติโอเคนะคะ มันจะไม่เหม็นเขียวค่ะ ก็เลยกินได้แล้วก็กินง่ายค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือว่าโคเลโคเลโคเลจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำมั่วถั่วแขกของเรานะคะ หน้าตาเป็นไงบ้างคะ พอใช้ได้หรือเปล่า ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ